ต้นไม้ต้นสนแล้วก็มีเหมือนตัวอะไรกลมๆไหนพายมันวะ นอกบ้านอ่ะ ข้าวแกข้าว เฮ้ย มันบอกว่าให้เราไปตามเสียงนั้นนะ เสียงแม่งเหมือนมาจากโรงนั้นเลยอะโรงนอนตรงนั้นอะ เชี่ย โจทุกคน ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมาเว้ย มันอ่านว่า PEASANTNIGHTMARE เว้ยฝันร้ายชาวนาเว้ยโดยเรื่องย่อของเกมแม่งโคตรเฟี้ยวอะทุกคน คือมึงตื่นมาคนในฟาร์มมึงตายห่าหมดแล้วเว้ยแต่ฟาร์มมึงยังอยู่ใช่ปะ มึงก็ต้องดูแลฟาร์มของมึงต่อเว้ยมึงต้องให้อาหารสัตว์มึงต้องดูแลฟาร์มทำความสะอาด นั่นแหละเว้ยแต่มันบอกว่าไอ้ฟาร์มที่เราดูแลทำความสะอาดอยู่เนี่ยขณะที่เราทำกิจวัตรประจำวันไปเนี่ย ก็ได้มีคนแอบมองเราอยู่ ซึ่งมันเป็นใครแอบมองเราอยู่นั้นก็เราก็ไม่รู้อะเราก็เข้าไปดูเลยนะในเกม PEASANTNIGHTMARE ฝันร้ายชาวนา Let's go ฮะน่ะกราฟิก ขอปรับเมาส์ได้ไหมวะ WASD ขยับ โอเค เมาส์ช้าไปหน่อย ขอปรับนิดนึงนะคุณ โอเค กด E to interact นอน อันนี้อะไรตู้ กูนอนเลยได้ไหม I have more to do ต้องทำอะไรสักอย่างใส่ก่อน อันนี้ ตะเกียง ยังไม่ต้องการใช้ตะเกียงตอนนี้ ไม่มีเตียงอีกเตียงหนึ่งอะ อะไรอะ I should have let him go to the village เอาอ่านไม่ทันเลยอะ กล่องเปิดไม่ได้นะล็อกอยู่ดูวิวข้างนอกดีครับทุกคนธรรมชาติเนี่ย ในเมืองหาไม่ได้นะครับทุกคนอย่างเงี้ย ต้นสนอะ อันนี้อะไรอะขนมปังเอาลูกกูกินแล้วไง เชี่ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> กระทะ เฮียกระทะตะหลิว Ready for dinner อาหารเย็น เตาไฟ จุดไฟได้ไงทุกคน ปิดเปิดงี้เลยเปิดไว้เลยนะหนาว ไหนเอาข้างนอกไปดูหน่อยดิ ฮาน่าเสียงบรรยากาศ ขอสูดบรรยากาศนะทุกคน อย่าแต่ไม่ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะฟ้าครึ้มๆด้วยดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ขอเช็ครอบบ้านก่อนนะทุกคน โอเคอันนี้เป็นฟาร์มเป็นรั้วที่แกดูแล้วไปกันดีกว่า ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฟาร์มเรา เดินตรงเส้นทางดีกว่าเดินลง ตรงนั้นมีเหมือนกังหันเอ้ย มีบ้านอีกหลังหนึ่งทุกคน ขอส่องหน่อยดิ มีกุญแจแล้วก็เหมือนซองจดหมายแล้วก็เตียงหลายเตียงด้วย เหมือนล็อกอยู่โดนแผ่นไม้แปะติดไว้ บ่อน้ำ ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเดินต่อไปครับ เอ๊ะ เดี๋ยวขอตรงไปก่อนนะมันมีทางแยกตรงนั้นด้วยทุกคน อันนี้ สำหรับเนื้อหาเกมนะฮะทุกคนหยุดคลิปแล้วก็อ่านเอาเองเลยนะมันยาวเกินผมขี้เกียจอ่านนะทุกคน อันนี้ ออกรั้ว ฉันไม่ต้องการไปที่เมืองในตอนนี้โอเค มันเหมือนมีทางแยกตรงนั้นนะทุกคนผมขอไปดูแป๊บนึงนะ แล้วกูซนซะด้วย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ทำไมมาถึง มีหลุมศพในฟาร์มวะ หรือว่าเวลาสัตว์ตายหรือสัตว์ในคอกตายเขาฝังกันอย่างนี้วะ ขโมยอ่ะพูดไปเรื่อยกู ไปดีกว่า ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะ อุ้ยเชี่ยตกใจ <laughs> เชี่ยตกใจหมู ฮะ อะไรอ่ะกูทำอะไรอ่ะ โอเคเติมอาหารให้หมูเรียบร้อยแล้วเหมือนผมหยิบหมูไปตัวนึงแล้วนะเมื่อกี้เอาไปทำอะไรวะ ปิดเลย ไอ้นี่ล็อกอีกอะ มึงฟาร์มมึงยิงวะเนี่ยมึงจะล็อกทำไมวะ วิ่งผ่านทุ่งข้าวเลยฮาเวสเก็บข้าวเลย เฮ้ยมันเก็บได้เรื่อยๆเหรอเอาจริงดิ อ๋อไม่ได้กูคิดว่าให้เก็บหมดไอ้เหี้ยให้เก็บหมดกูตายไปเลย มันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วทุกคนกลับบ้านกันดีกว่า มาแล้วว่าบ้านในฟาร์มใครเขาก็ชอบกัน จะขึ้นทางนี้ไอ้เหี้ย กลับมาแล้ว ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรวะทุกคน คือผมก็ เหมือนเอาหมูมาผมหยิบหมูมาเมื่อกี้มันให้ทำอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยเชี่ยติดประตู มันให้เราทำอะไรวะเมื่อกี้เดี๋ยว ขอเดินดูแป๊บนึงนะ ผมเอาหมูมาทำไมอ่ะ เดินเช็ครอบฟาร์มเราแป๊บนึงนะขอสำรวจ map ก่อน จะได้รู้ทางหนีที่ไล่ หรือว่าต้องเอาหมูเข้าไปในเมืองวะเอาไปขายเหรอ นี่จะเป็นเล้าหมูวะคอกหมู ไม่ใช่วะ แล้วผมเอาหมูไปทำไมวะ ไม่ทำอะไรวะทุกคน หาของเหรอ ว่าลองตรงนี้แหละ อะไรสักอย่าง ฮะ ผมกดคลิกไปที่หลุมศพแล้วมันแบบมันมืดเลยทุกคนเหมือนผมสวดภาวนาอะไรก็ไม่รู้อะเพราะมันมีสวดภาวนาอยู่ แล้วเหี้ยแล้วตอนมืดโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย รีบกลับดีกว่า เหี้ยไปแล้วครับ เช็คบอทอะ เหี้ยตอนมืดน่ากลัวว่ะเหี้ยมองดูพระจันทร์ดิพระจันทร์สีเหลืองพระจันทร์เต็มดวง เชี่ยไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า กลัว เชี่ยประตูด้วย โอเค ทำอาหารดีกว่าทุกคน ผมมันคือเนื้อหมูใช่ไหมเนี่ย กินที่โต๊ะใช่ไหม โหเสียงโคตรอร่อยอ่ะ เฮ้ยกินได้อีกเหรอ เอากินดีครับ2ถ้วยเลยอิ่มๆไป เอาหมดแล้ว คืออะไรคือข้าวนอนใช่ไหม ได้ กินเสร็จแล้วก็นอนดีครับ เอาเช้าแล้ว นอนต่อไม่ได้ด้วย กินขนมปังยามเช้าทุกคน อันนี้มันคือเตียงใคร น่าจะเป็นเตียงเพื่อนเรานะในจดหมายเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้อ่าน จุดไฟอ่อนออกจากบ้านครับทุกคน เราน่าจะนับถือพระเยซูนะ มันจะมีไม้กางเขนด้วย Jesus ออกไปทำฟาร์มเดิมดีกว่าทุกคน Let's go วะเรามีงานต้องทำว่ะ สงสัยวันนี้คงทำเหมือนเดิมวะน่าจะชิวแล้วล่ะ โอเค มาซิหมู แล้วก็ต้องเติมอาหารให้ด้วยนะ โอเค โอเคก็สวดภาวนาให้เพื่อนเรานะ ใช่เพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเยี่ยมั่ว เนี่ย pay respect อะทำความเคารพหลุมศพอะ I should have been the side protect tree คืออะไรอะ ไม่ทำอะไรวะทุกคน เอามั่วอีกแล้วไง หรือว่าเรายังไม่ได้เกี่ยวข้าววะทุกคน เย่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  เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว ไอ้ กูเกี่ยวข้าวจนมืดเลยเหรอ กูต้องไปสวดภาวนามึงไหมเนี่ย กูวิ่งกลับไปเช็คก่อนเลย โอเคกูต้องสวดภาวนาให้มึงไหม ไม่ต้องเนาะอย่าไปละ เชี่ยมืดเร็วจังเลยทำงานในฟาร์มมันเร็วขนาดนี้เหรอเวลา ไปครับไปกลับบ้านกลับบ้าน เข้าบ้านดีกว่า คงทำเหมือนเดิมนะทุกคนทำอาหารกินอ่ะ คงไม่มีใครแอบมองกูตรงหน้าต่างใช่ไหม กิน โคตรอร่อยอ่ะเอาวันนี้กินถ้วยเดียวทุกคนมันใส่เนื้อหมูหมูไม่พอ นอนดีกว่า ตื่นมาตอนเช้าแล้วทุกคน อย่างแรกเลยทุกคนกิจวัตรประจำวันของเราก็กินขนมปังยามเช้าทุกคน ไปทำงานในฟาร์มก่อนอย่าลืมที่จะจุดไฟในบ้านนะเพื่อความอบอุ่นนะทำกลับมาจะได้ไม่หนาวอ่ะ ฟาร์ม ไปทำเหมือนเดิมทุกคน speedrun เลยเนาะ มันไม่น่ายากอะไรหรอก เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าววันนี้เกี่ยวข้าวก่อนเลยนะทุกคน โอเคเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วไปเอาหมูมา แล้วก็เติมอาหารให้หมู โอเค วันนี้ไปที่หลุมศพ วันนี้ว่ายหลุมนี้ดีกว่า คือว่ายปุ๊บมืดเลยทุกคน กลับดีกว่า คือมันก็ไม่มีอะไรทุกคนมันแค่ทำอย่างเงี้ย ไหนละความน่ากลัว ผมอยากได้แบบจึ้งๆอ่ะ ตกใจอ่ะมีไหมอ่ะ ทำอาหารอีกแล้วทุกคน กินดีกว่ามัม ไหนวะกินอะไรวะน่าจะเนื้อหมูที่เราเอามานะ กินเลย กินเลยอุ้ย วันนี้กิน3ถ้วยเลยทุกคนเราใส่เนื้อหมูน่าจะเยอะหมูน่าจะตัวใหญ่ กินเสร็จแล้วก็นอนครับทุกคน เหี้ยกินแต่หมูไอ้เหี้ย โอเคเช้าแล้วต้องกินขนมปังยามเช้าทุกคน ผมอยากรู้ว่าในห้องนั้นมันจะเข้ายังไงมันมีไม้กั้นอยู่อะแล้วมันโคมไฟมันยังใช้ไม่ได้ด้วยตอนนี้ผมว่าได้ใช้ต่อคืนแล้วล่ะ ไปทำงานดีกว่าทุกคน เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เฮ้ย เชี่ย คนไอ้เหี้ยมีหัวหมูอยู่กลางนาด้วยอะเหี้ยขอเกี่ยวข้าวกัน โอเคทุกคนเกี่ยว ไอ้เหี้ยทุกคนมีหัวหมูอยู่กลางนาเหี้ย เชี่ยเฮ้ยใครไม่ขโมยหมูกูวะเนี่ย เชี่ยไม่ได้ละ กูต้องกลับไปเช็คเล้าหมูกู เฮ้ยเติมอาหาร พวกมึงอยู่กันดีใช่ไหมทุกคน เฮ้ยไม่ใช่คนดีใช่ทุกตัว เนี่ย ถ้าใครทำอะไรพวกมึงบอกนะเว้ยเดี๋ยวกูมาช่วย โอเคทุกคนจะต้องไปสวดภาวนากันต่อทุกคนเราเกี่ยวข้าวก็ให้อาหารหมูเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็ไหว้พระเจ้าเราไป เฮ้ย เชี่ยประตูที่มันล็อกอยู่เปิดแล้วทุกคน เหมือนแผ่นไม้มันพัง คือเราเข้ามาแล้วมันคือที่ไหนวะเนี่ยที่ห้องพักคนงานเหรอวะ เอากุญแจมากัน โอเค กุญแจของอะไร กล่องเหรอ กล่องในบ้านหรือเปล่า ไปดูกัน เอากล่องเอากุญแจไปเปิดก่อน ทำหาไหมวะเนี่ย โอเคมีอะไรเฮ้ยเสียงกล่องเปิดอย่างกับไหมครับ อะไรอะ ต้นไม้ต้นสนแล้วก็มีเหมือนตัวอะไรกลมๆอยู่ในป่า มันเขียนว่าอะไรอะ friend นะเพื่อนนะหรือเปล่า ข้างๆบ่อน้ำเหมือนมีกากบาทอยู่นะทุกคนเฮ้ย เชี่ย ทำไมมีเสียงหมูดังข้างนอกบ้านวะ เชี่ย กูกินก่อนเลยเชี่ยเติมพลังก่อนออกไปวิ่ง เชี่ยวันนี้กินเยอะหน่อย เฮ้ยมึงกินเยอะไปละ เฮ้ยจริงปะเนี่ย มึงกินหลายถ้วยยังไง ชิบหายแล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูแดกหมูเยอะเกินไป ออกไปดูได้ไหม เชี่ยกูขอไปดูบ่อน้ำหน่อยนะแต่กูไม่กลัวด้วยไง ข้างบ่อน้ำมีอะไร เชี่ย มีปืน เชี่ยมีปืนอยู่ข้างบ่อน้ำ แล้วเก็บยังไงอะ เอ้า เก็บปืนไม่ได้ มันบอกให้กูไปนอน จริงดิ เก็บปืนไม่ได้จริงเหรอวะ ปืนเลยนะเว้ย Respect เก็บไง เชี่ยเก็บไม่ได้ทุกคน เก็บไม่ได้ เชย เดี๋ยวกลับไปนอนดีกว่า เนี่ยตอนเช้าอาจจะเก็บได้ก็ได้ โอเค โอ้ยเริ่มขนลุกนิดนึงนะ แค่เจอปืนเมื่อกี้ โอเคนอนดีกว่า เชี่ยเช้าละสัตว์กูแดกขนมปังก่อนเลย เปิดไฟด้วยไหมเนี่ย ใช่ปืนยังอยู่ปะวะ ไปดูแป๊บทุกคน เก็บได้ปะ เชี่ยเก็บไม่ได้ เก็บปืนไม่ได้ กูไปเกี่ยวข้าวก่อน เออใช่ทุกคนจำในภาพเมื่อกี้ได้ไหมมันเหมือนมีคนอยู่ในป่าใช่ไหม ป่าไหน เนี่ยมันเป็นต้นสนนี่แหละทุกคนแต่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่ามันได้อยู่ในป่า แล้วนี้เมื่อไหร่จะเข้าได้ยังเข้าไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ย เชี่ยทุกคน เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรอะ เฮ้ย ทุกคนมันมีเสียงหมูแต่มันไม่มีหมูอะทุกคนหมูผมหายหมดอะ เชี่ย ชิบหายแล้ว ใครขโมยหมูไปวะ ไอเชี่ยอาหารเย็นกูสัตว์ เอาหมูคืนมาแล้วไอ้เหี้ย หรือว่ากูแดกหมดเองวะ เชี่ยแบบทำอะไรไปไหว้หลุมศพต่อเลย เย้ย โอเค เชี่ยหมูหายหมดเลยแต่เมื่อกี้มีเสียงหมูอะทุกคน ปิดประตูด้วย อ้าวแล้ววันนี้กินอะไรอ่ะเอ้าก็ยังมีเนื้ออยู่นี่หว่า กิน2ถ้วย3ถ้วย4ถ้วย5ถ้วย6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เฮ้ยกูแดกเยอะจังอ่ะ กูกินแค่นี้กูพอแล้วกูนอนแล้วเหี้ย อะไรอะปิดประตู กูปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เหี้ย กูแดกต่อได้ไหม ไม่ได้ด้วย เชี่ยกูหลบหลังประตูก่อน สัตว์กูตกใจเสาเหี้ยเนี่ยแม่งเหมือนกับคนเลย นอนดีกว่า เอาเช้าแล้ว เชย ขนมปัง ว่ามันมีเหี้ยอะไรตรงหน้าต่างแน่เลยอะ จุดไฟก่อนออกไปทุกคน เหมือนเดิม เอ้ย เชยตกใจ เชยหมูกูไอ้เหี้ย พระเจ้าช่วย ไอ้สัตว์เอ้ย หมูในฟาร์มกู เย้ย พระเจ้า เชี่ยแม่งเป็นกองเลย สัตว์ใครขโมยหมูฆ่าหมูวะไอ้เหี้ยใช้ปืนได้ไหมวะ ไอ้สัตว์เอ้ยใช้ไม่ได้เหี้ย กูต้องไปให้อาหารหมูไหมวะ นี่ต้องเกี่ยวข้าวอ่ะเนี่ยกูแม่งหัวใจ farmer วะโทษที ชายผู้เล่น Stardew Valley มากกว่า1,000 ชั่วโมง โอเค อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะ แต่กูต้องไปให้อาหารหมูไหม ให้อาหารหมูเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์หมูแม่งนอนอยู่หน้าบ้านหมดแล้ว เฮ้ยโห กูไม่ได้อ่านกระดาษเลยเด เฉย แต่สวดให้หลุมศพ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน อย่างรวดเร็ว วันนี้เดินอ้อมด้วยไม่ตามทางไง พอดีเป็นคนแปลกแยกอะ เชื่อแล้วทำไงกับกองศพหมูเนี่ยเฮีย แม่งเน่าแล้วมั้งเนี่ย เฮียปิดประตูก่อน กินข้าวแป๊บก่อนนอน อะไรอะ ดัดพายลูกดิลิเชียสอะไรพายอะไร ฮะ พายอะไร มันใช่พายเหรอวะ ผมเหมือนได้ยินเสียงหมูอะ อะไรอะให้กูกินอะไรอะ อะไรหรือนอนเลย มันบอกให้กินอาหารเย็นนะทุกคน อาหารเย็นไหนขนมปังเหรอก็ไม่ใช่นี่หว่า ไหนพายมันวะ นอกบ้านเหรอ ไอ้เหี้ย ให้กูกินซากหมูหน้าบ้านไอ้เหี้ย น่า เชี่ยนอนเลยเหี้ยให้กูแดกซากหมูหน้าบ้านตัวเองเหี้ย เหี้ยกูบ้าไปแล้วเหี้ยแดกหมูทุกวันไอ้สัส แดกขนมปังเลย จุดไฟด้วย เอ้า เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นแล้วคุณไม้กางเขนมันหายไปแล้วอะ ไม้กางเขนเหรอวะที่แบบ นั่นแหละ ที่ศพมันก็ยังอยู่อะ เชี่ยมันกลายเป็นอาหารเย็นกูไปแล้วอะ หรือว่ากูเป็นฆาตกรอะไรงี้เปล่าวะ เกี่ยวข้าวด้วย เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว โอเคมีอะไรกลางน้ำเปล่า ต้องมาเช็คทุกรอบแล้วนะที่หมูกูอยู่หน้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ไว้อะ ไม่อ่านอะทุกคน มันคือจดหมายเดิมแหละ ไปสวดภาวนาต่อทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ยทุกคนศพมันหายไปเหลือแต่หลุมเปล่า เอาละ แม่งเล่นกูละมืดแล้วทุกคน แม่งหลุมศพพวกนี้เหลือแต่หลุมเปล่าเว้ย เดี๋ยวกูกลับบ้านเลยเหี้ย อย่าหลอกกูละ เชี่ยกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน กูกินข้าวก่อนเลย เชี่ยมันบอกว่าเป็นพายทุกคน ใช่ไหมมันไม่ได้อ่านว่าพายทุกคน นอนดีกว่า เชี่ยเอ้ย ปิดประตูอีกแล้ว เชี่ยแอบส่องดิ ไม่มีเหี้ยอะไรนี่หว่า ปิดประตูนะทุกคน เหมือนเดิมหลบหลังประตู เช็คหน้าต่างด้วยไหม ไม่มีอะไรหรอกทุกคนนอนเถอะ อย่าคิดฟุ้งซ่าน เดี๋ยวนอนไม่หลับ มีเสียงหมูด้วย โอเคทุกคนอยากตื่นเช้ามาต้องกินขนมปังนะ อยู่ท้องอ่ะ โอเค จุดไฟ หมูนี่ก็ยังไม่เน่าอ่ะทุกคน <laughs> อยู่มาหลายวันละ ไม่เน่าสักที ทำงานต่อทุกคน เกี่ยวข้าวเว้ยเกี่ยวข้าว ฮะ กูแค่เกี่ยวข้าวก็มืดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเช็คหลุมศพก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า อะไรเหี้ย มันไม่มีอะไรให้กูละ ผมว่าใกล้แล้วล่ะ คืนนี้แหละผมว่า คืนนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง กินข้าวเย็นด้วย อมลอยลอย ไปครับไปนอน เฮ้ย เชี่ย ปีศาจหมู สัตว์ตกใจหมด เอาแล้วกูตื่นมาตอนดึกไง เสียงหมูอยู่ข้างนอกทุกคน แย่ละ มันบอกว่าให้เราไปตามเสียงนั้นนะ เชี่ยมันต้องใช้ตะเกียง เอาละ กูว่าแล้วต้องมีอะไร กูแดกหมูเยอะเกินไปเฮียปีศาจหมูเล่นกูละ ไปหยิบปืนได้ปะวะ เสียงแม่งเหมือนมาจากโรงนั้นเลยอะโรงนอนตรงนั้นอะ เฮีย ปืน เฉย มันอยู่แสนตรงข้างหน้าเราเนี่ยทุกคน ต้องหลุมศพเหรอ อย่านะ เอาหน้าห่างจอแล้วทุกคนกลัว เชี่ย ปีศาจทุกคน Escape the farm นี่ leave now ไปแล้วไอ้เฮียกูกลับแล้วกูออกไอ้เฮียกูไม่อยู่แล้วฟาร์มเฮียเนี่ย จริงป่ะให้ออกงี้ยังเหรอง่ายไปเปล่า แล้วลงนาตรงนั้นน่ะ ยังล็อกอยู่ ไม่มีอะไรไปแล้วไอ้เฮีย ไปแล้วเฮียไม่อยู่แล้ว เชี่ย ไปแล้ว เฮียหมูจะแดกกูเฮีย มีอะไรปะวะ เฮียอะไรตามมากูวิ่งแล้ว โอ้โห ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วิ่งตามทางไปทุกคน เชี่ยอะไรปลายทางวะน่ะ เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเฮ้ย เชี่ย PEASANTNIGHTMARE ฝันร้ายชาวนา เชี่ย โคตรเกลียดเลยฉากอะไรไกลๆแล้ววิ่งไล่มาพุ่งใส่หน้าเนี่ย เอาจบแล้วอะไรอ่ะคือ เล่นอีกรอบเหรอ คือเล่นอีกรอบหนึ่งเราน่าจะทำอะไรได้นะทุกคนแต่ขอจบคลิปไว้แค่นี้ดีกว่าทุกคนไม่รู้จะเล่นต่อหรือเปล่านะถ้าอยากรู้ตอนจบอีกตอนจบหนึ่งผมก็อาจจะเล่นให้ดูนะทุกคน ข้อคิดที่ได้จากเกมนี้คืออะไรทุกคน จะแดกหมูเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวหมูมันจะแดกมึงไอ้เหี้ย